ผู้บริหารมีความจำเป็นต้องลดละเลิกในการสั่งการ แต่ว่ามีความจำเป็นจะต้องฟังมากขึ้น ถามมากขึ้น มันมีคนสองประเภทนะครับ คือหนึ่งมีความสามารถในการคิดต่าง แต่ไม่กล้าคิดต่างเพราะกลัวแตกแยก ทักษะการคิดต่างหรือการคิดนอกกรอบ
ค่ะ
ฝึกได้ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ UpSwing เศรษฐกิจดีๆ วันนี้นะคะ มีเรื่องสำคัญที่คนทำงานในยุคนี้จะต้องรู้แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการ Upskill Reskill นั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ แต่ว่าจะทำอย่างไรเรื่องนี้ไม่ยากนะคะ และวันนี้ค่ะ แอนได้รับเกียรตินะคะ จากดรชัยพัฒน์เลิศรักทวีกุลนะคะ ซี อี โอ DeOne Academy มานั่งคุยกับแอนตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะดรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยหลายคนสงสัยเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ทำไมมนุษย์ทำงานยุคนี้เนี่ยจะต้องมีการ
อืม
up skill แล้วก็ re skill มันมีความจำเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
อ่าโอเค ก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้ up skill re skill เนี่ยมันจำเป็นแน่ๆ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยน
ค่ะ
โจทย์มันเปลี่ยนนะฮะ ลูกค้าเปลี่ยนนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานแบบเดิมๆ เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนมันไม่ work อีกต่อไป
ค่ะ
ถ้าคุณยังใช้ skill เดิมๆ เคยได้ยินใช่ไหมใช้ skill เดิมๆ มันเหมือนถอยหลัง
ค่ะ
นะมันมันใช้ไม่ได้ อย่าง skill เดิมๆ ยกตัวอย่างนะครับ ยิ่งถ้าคนอยากจะเป็นผู้บริหาร skill เดิมๆ ที่ชอบใช้กันคือสั่งการ สั่งอย่างเดียวเลยตะบี้ตะบันสั่งอย่างเดียว วันนี้ไม่ work ครับ เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
นะอาศัยเขาเรียกว่า gut feeling อาศัยแบบความรู้สึกสัญชาตญาณก็สั่งงานสั่งงานสั่งงาน วันนี้ไม่ใช่ครับ วันนี้คนที่เก่งที่สุดอาจจะไม่ใช่เถ้าแก่นะครับ อาจจะไม่ใช่ผู้บริหารระดับสูง แต่คนที่เก่งที่สุดก็คือ Data ก็คือข้อมูล แล้วก็ทุกคนเข้าถึง Data ได้ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ Reskill Upskill มีความจำเป็นผู้บริหารจำเป็นจะต้องลดละเลิกในการสั่งการ แต่ว่ามีความจำเป็นจะต้องฟังมากขึ้น
ค่ะ
ถามมากขึ้นเพื่อให้คนทุกคนเนี่ยก็มีโอกาสแสดงความคิดเห็น อันนี้คือผู้บริหารนะครับถ้ามาถามเอาแล้วถ้าผมยังเป็นพนักงานอยู่นะผมไม่ได้มีลูกน้อง ผมจะไปสั่งการอะไร ทักษะมีความจำเป็นนะครับ ผมว่าอันนึงคือทักษะการทำงานเป็นทีม ภาษาอังกฤษเขาเรียก collaboration นะเถ้าแก่ก็ต้อง collaborate กับบริษัทอื่น คนที่ทำงานภายในองค์กรก็ต้องมีความสามารถนะในการทำงานร่วมคนอื่นถูกไหมฮะ
ค่ะ
ยิ่งวันนี้ทุกคนก็ทราบอยู่อ้าวแล้วเราต้องทำงานที่บ้าน work from home ไปทำงานกับใครโอ้โหยิ่งต้องต้องอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าการทำงานที่บ้านมันมีความจำเป็นจะต้องสื่อสาร
ค่ะ
กับคนอื่นทำงานร่วมผู้อื่นนะครับ แล้วก็ยุคนี้ถ้าพวกเราเคยได้ยินไม่มีซูเปอร์แมนนะครับนะไม่มีใครเก่งคนเดียวแปลว่าต้อง collaborate หรือว่าต้องร่วมมือกันนะ ผมคิดว่าถ้าอยากจะสำเร็จเอาสั้นๆละกันก็มีความจำเป็นต้อง reskill
ค่ะ
upskill หลายคนสงสัยเลยนะ reskill คืออะไรเหรอ re คืออะไรเหรอ
เห็นพูดกันเยอะนะคะสำหรับคำนี้
ใช่ นะจริงๆ reskill upskill ก็คือการเอา skill เนี่ยมา re ก็คือเอามาทบทวนมาฝึกใหม่ ซึ่งจริงผมให้อีก สามคำนะครับ
ค่ะ
คุณแอนคือคำว่า learn unlearn relearn โอ้โห
Learn unlearn relearn
อ่าแค่ reskill upskill ยังงงมา learn unlearn relearn ไปกันใหญ่เลยครับ ไม่ไปกันใหญ่ครับ learn คือเรียนรู้สิ่งใหม่ ทุกคนต้องเรียนรู้สิ่งใหม่นะครับ วันนี้นะ Google Search นะฮะตอนนี้ต้อง Chat จี พี ที ถูกไหมคุณต้องเรียนรู้วิธีการถามคำถาม
ค่ะ
เอ ไอ มันเก่ง
อืม
มันฉลาดแต่ว่าเราก็ยังมีปัญญานะครับ เราต้องรู้ว่าเราจะถามอะไร
คือถ้าถามถูกมันก็ตอบถูก
ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ใช่ ถ้าถามเป็นมันก็ตอบเป็นเขาเรียกว่าถามขยะก็ตอบขยะ
แต่ถ้าถามไม่ถูก
เพราะฉะนั้น learn คือเรียนรู้สิ่งใหม่ ทุกคนยอมรับนะครับ ทุกคนต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ เพราะสิ่งเดิมมันไม่พอ
ค่ะ
learn อันที่สองนะครับเขาเรียกว่า relearn
อันนี้เลย
อันนี้เท่มากเลย relearn คือการเรียนซ้ำ
ค่ะ
หลายคนบอกโอ้ยเรียนแล้วสิบปีที่แล้วเรียนวิชานี้แล้วไม่สิบปีที่แล้วอ่านวิชานี้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วลองมาอ่านใหม่ ตอนอายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไม่เหมือนกัน
ความคิดความอ่านมันเปลี่ยน
ใช่ ความคิดเหมือนกัน เช่นบางคนบอกโอ้ไม่อยากเรียนแล้ววิธีการบริหารเวลาเรียนแล้วตั้งแต่เด็กๆ ไม่จริงครับ
ค่ะ
อายุ ยี่สิบ เรียนแล้วเครื่องมือวันนั้นที่ใช้ วันนี้อายุ สามสิบ ชีวิตคุณเปลี่ยน ควรจะ relearn นะหนังสือเล่มเดิม อ่านซ้ำได้ประโยชน์ เพราะว่าประสบการณ์มุมมองเราเปลี่ยนอ่ะอันที่สามครับคือ unlearn unlearn คือพูดตรงๆ อันนี้ยากที่สุด unlearn คือการละทิ้งนะความสำเร็จในอดีต เชื่อไหมครับว่าหลายคนละทิ้งความสำเร็จในอดีตไม่ได้ ไปทิ้งได้ยังไงฉันทำอย่างนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วฉันประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ให้ฉันทิ้งแล้วยังไงต่อต้องทิ้งครับนะหลายองค์กรหลายบริษัทคุณก็เห็นนะสำเร็จ แต่วันนี้หายไปไหนล่ะ เพราะเขายังยึดกับวิธีการทำงานแบบเดิมๆนะครับ
ความสำเร็จเดิม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เป็นความท้าทายแล้วกันไม่อยากใช้คำว่ายากเดี๋ยวจะแหมท้อกันซะก่อน คือคำว่า unlearn คือต้องละทิ้ง
ๆ ค่ะ
ก็ต้องมาดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะละทิ้งได้
ค่ะ แต่สำหรับพนักงานที่กำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้บริหารในอนาคต
อืม
เขาอาจจะยังไม่มีทักษะในเรื่องของการบริหาร
อืม
ยังไม่มีความรู้เพียงพอตรงนี้
ครับ อืม
อยากให้อาจารย์เล่านิดนึงค่ะว่าคุณสมบัติของผู้บริหารที่ดีในยุคดิจิทัลแบบนี้จะต้องมีอะไรบ้าง
อ่า โอเค ก็ตอบแบบง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องเก่ง สาม อย่างจริงๆครับ อันที่หนึ่งคือต้องเก่งงาน
อืม
ชัดเจนนะผู้บริหารในยุคไหนยุคไหนก็ต้องเก่งงาน ยุคดิจิตอลก็ต้องงาน เพราะความสำเร็จที่เรามองหาคืองาน
ค่ะ
อันนี้ที่หนึ่งคือต้องเก่งงานแน่ๆ อันที่สองต้องเก่งคนครับ ยากกว่าเก่งงานนะครับ เพราะเก่งงานหลายคนก็ทำได้แต่เก่งคนมันยากยิ่งมันมี generation gap baby boom Gen X Gen Y Gen Z
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเติบโตเราต้องเข้าใจคนเข้าใจมนุษย์มากขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่าเก่งคนต้องเข้าใจคนแต่ละ generation ที่เติบโตมาไม่เหมือนกัน ต้องเข้าใจวันนี้ถ้าถามทางฝั่งยุโรปฝั่งตะวันออกนะโทษนะฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกาเนี่ย keyword อันหนึ่งคือคำว่า diversity ให้ความสำคัญเรื่องความหลากหลายของคนนะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเข้าใจครับ เพราะว่าถ้ายอมรับความแตกต่างของคนไม่ได้ก็อยู่กันยากนะครับ เพราะฉะนั้นเก่งคนสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ลานที่สามผู้บริหารมีความจำเป็นที่จะต้องเก่งคิดครับ นะต้องคิดเป็น นะครับก็ถ้าถามนะคุณแดนเเก่งคิดผมผมให้นะฮะกรอบของการเก่งคิดผมให้หกอย่างนะครับ
ค่ะ
คิดอย่างที่หนึ่งคือต้องมีความสามารถในการคิดไกล ต้องมี vision นะต้องมองไปข้างหน้านะไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเป็นผู้บริหารเป็นผู้ประกอบการคุณจะมองแค่วันนี้คุณมองไปเลยสามปีห้าปีคุณต้องมี vision
ค่ะ
อันที่สองคือคิดกว้าง นะครับคิดกว้างคือเวลาทำอะไรอย่าคิดถึงตัวเราเองคิดกว้างๆคิดถึงคนข้างๆแผนกข้างๆถ้าเราเป็นองค์กรก็คิดถึง customer คิดถึงลูกค้าคิดกว้างๆเน้น synergy
ค่ะ
วันนี้ถ้าบอกเฮ้ยคนนั้นคู่แข่งผมคนนี้คู่แข่งผมอุ้ยเชย ไม่มีคู่แข่ง มีแต่นะคู่ธุรกิจที่คุณหาทางจะทำยังไงต่อยอดได้กัน
ค่ะ
นะครับอันที่สองคือคิดกว้างนะครับ
กว้าง
อันที่สามคือคำว่าคิดลึก เฮ้ยไม่ได้ทะลึ่งนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่าทะลึ่งจังไม่คิดลึกก็คือเวลาคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามต้องลงไปดูที่ root cause หรือรากเหง้าของปัญหา
ค่ะ
อันที่สามก็เป็นเชิงของวิธีคิดเชิงกลยุทธ์นะครับคือคุณต้องคิดให้ลึกจะแก้ปัญหาอะไรอย่าแก้ปัญหาที่ผิวๆต้องลงไปดูที่ปัญหาเอ้าคิดที่สี่นะครับคือคิดต่าง
ค่ะ คิดเหมือนเดิมไม่ได้
คิดเหมือนเดิมไม่ได้ครับคุณแอนคิดต่างอันนี้เห็นด้วยไหมครับว่าวันนี้คิดต่าง think differently คือแตกต่างจาก สิบยี่สิบ ปีที่แล้วหรือแม้กระทั่งต่างจากคู่แข่ง
ค่ะ
ต่างที่ให้ดีต่างและต้องตอบโจทย์ลูกค้า หลายคนบอกต่างแล้วมันก็นะฟุ้งๆก็ไม่โอเคก็ต้องคิดต่างแล้วก็ตอบโจทย์อันนี้ธุรกิจไปได้ไปคิดดูนะครับคิดที่ห้าคือคิดบวก
ค่ะ
basic แต่ทำยากครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะคิดลบถูกไหมฮะเราคิดลบทั้งวันอ่ะโอ้ยโควิดแย่จังเลยมีทั้งเงินเฟ้อไหนจะปัญหาการเมืองนะคิดลบไม่โอเคครับต้องคิดบวกนะ
ค่ะ ค่ะ
เราอยากเป็นผู้บริหารเราต้องคิดบวกคิดบวกเพราะว่าถ้าเราคิดบวกลูกน้องเราก็คิดบวกด้านสุดท้ายแล้วกันนะครับคือคิดล่วงหน้า ภาษาอังกฤษเขาเรียก proactive thinking
ค่ะ
ทำอะไรต้องคิดล่วงหน้าวันจันทร์จะไปเจอลูกค้า
จะเกิด อ่า
เอ๊ะบ่ายสองเฮียเขาจะถามอะไรนะคิดไว้ก่อน
จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างในอนาคตอ่า
เออ ถ้าเฮียเขาต่อราคาจะทำยังไงถ้าเจ้านายถามคำถามนี้จะทำยังไงถ้าคุณมีความสามารถในการคิดล่วงหน้าคุณก็ไปเจอเจ้านายถามคำถามนั่นฉันว่าแล้วเขาต้องถามคำถามนี้กับฉันคุณตอบได้เจ้านายประทับใจโปรโมทถูกไหมแต่ถ้าคุณไม่คิดอะไรเลยเข้าไปถึงก็โก้โก้งงงเจ้านายถามอะไรก็ตอบไม่ได้คุณจะเป็นผู้บริหารได้ยังไงเพราะคุณไม่คิดอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะหกหลักคิดที่ถ้าจะเป็นผู้บริหารทำได้แน่นอน
คือหลาย ๆ หลักเนี่ยต้องมีความแตกต่างเมื่อส่วนเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยสนใจมากเลยเรื่องของการคิดต่างหลายคนพูดว่าถ้าคิดเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนเดิม
อืม ครับ yes ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดคิดต่างมันอาจจะมีผลลัพธ์ที่เป็นบวกหรือเป็นลบแต่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้
ใช่ครับใช่ครับคิดต่างนี่อันนี้เป็นผมว่าเป็น keyword highlight นะ
ค่ะ
จริงๆประสบการณ์ผมเนี่ยมันมีคนสองประเภทนะครับคือหนึ่งมีความสามารถในการคิดต่างแต่ไม่กล้าคิดต่างเพราะกลัวแตกแยก
อืมค่ะ
ทำไมจะไม่รู้ว่าต้องคิดต่างอย่างไรแต่องค์กรวัฒนธรรมไม่เปิดถ้าผมพูดอะไรไม่เหมือนพี่เขาผมพูดอะไรไม่เหมือนที่เจ้านายผมคิดผมมีปัญหาแน่ๆเพราะนั้นผมตามน้ำผมก็ไม่คิดต่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
องค์กรอย่างนั้นก็ขาดความคิดสร้างสรรค์ ไม่ work นะครับนะอันที่สองคือไม่รู้จะคิดต่างอย่างไร นะครับ อันนี้อันที่สองก็ฝึกกันได้นะครับ เอาตรงๆทักษะการคิดต่างหรือการคิดนอกกรอบ
ค่ะ
ฝึกได้ครับนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ แต่เห็นว่าทาง DeOne Academy
อืม
ทำเรื่องนี้โดยตรง เรื่องของการพัฒนาผู้บริหารสร้างผู้บริหารยุคใหม่
<laughs> ใช่ครับ ใช
อยากจะให้อาจารย์เล่านิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
่
DeOne Academy เราทำอะไรไว้บ้าง
อ๋อโอเคอ่าขอบคุณครับ ก็ถ้าถ้าถามว่าอ่างานของผมนะครับ ก็มีความสุขกับการทำงานนี้มา สิบแปด สิบเก้า ปีนะครับ
ค่ะ
เรามีความเชี่ยวชาญและมีความสุขในการพัฒนา ผมใช้คำว่า leadership skill
ค่ะ
นะหรือว่าบางคนเรียกว่า soft skill ก็คือทักษะนะที่ใช้ในการทำงานกับคนนะไม่ว่าจะเรื่องการสื่อสาร การแก้ปัญหาการตัดสินใจนะครับ หรือว่าความเข้าใจคนนะครับ ทัศนคตินะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราทำจริงๆเราทำอันนี้เพื่ออะไรทราบไหมครับ เพราะว่าถ้าเราพัฒนาคนแล้ว คนของเราลูกน้องของเราทีมของเราก็จะมาพัฒนางาน
ค่ะ
แน่นอนฮะพัฒนางานก็ทำให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นกระดุมเม็ดแรกให้ถูกคือไปโฟกัสที่คนก่อน
ค่ะ
คนนะฮะเขาเรียกว่าคนสำราญงานสำเร็จนะคนสำราญงานสำเร็จคนมาก่อนเสมอ ซึ่งลองไปดูบริษัทญี่ปุ่นนะคุณแอนบริษัทญี่ปุ่นนะเขาพูดเสมอนะฮะ
ค่ะ
start with people not production คือเริ่มต้นที่คนก่อนถูกไหม
ค่ะ คนทำงานมีความสุข productivity ก็เพิ่มขึ้น
แน่นอนนะครับ คนทำงานมีความสุขเพราะดังนั้นงานของเรานะคะ DeOne Academy ก็ช่วยยกระดับความสามารถของคน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารระดับกลาง หรือผู้บริหารชั้นต้น ก็เป็นสิ่งที่เราช่วยลูกค้า เอาโจทย์ลูกค้ามาตั้ง แล้วมาดูซิว่าเขาจะทำกลยุทธ์ในการพัฒนาคนอย่างไรบ้าง
ค่ะ แอนแอบเห็นหลักสูตรหนึ่งที่ทาง DeOne Academy ทำอยู่ด้วยนั่นก็คือหลักสูตรเครือข่ายผู้บริหารที่มีชื่อว่า
ครับ อืม
เท็น เอ็กซ์ เห็นว่าเป็นรุ่นที่สองแล้วอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสำหรับ
อืม อ๋อโอเค
หลักสูตรนี้ค่ะ
จริงๆก็เอ่อ เท็น เอ็กซ์ นะครับ หลายคน เอ๊ะทำไมต้อง สิบ ทำไมต้อง X จริงๆ เท็น เอ็กซ์ เนี่ยเป็นวิธีคิดของบริษัท Google เนาะเขาเรียกว่า Google nine Principle หรือวิธีคิด เก้า ประการของบริษัท Google ซึ่งทุกคนรู้จักนะ เราก็search Google กัน บริษัทชั้นนำของโลก
ค่ะ
Google พูดไว้ประเด็นหนึ่งว่าคนของ Google จะต้อง think เท็น เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าคิดแบบ สิบ เท่า
ค่ะ
ซึ่งคิดแบบ สิบ เท่ามันก็ตรงกับหลักการทุกวันนี้คือเวลาคุณจะทำอะไรที่มันแค่เรียกว่าเติบโตแบบก้าวกระโดด ก้าวกระโดดไม่ใช่ สองร้อย ล้าน กระโดดเป็น สองร้อยสิบ ล้าน สองร้อยยี่สิบ ล้าน อันนี้เรียกว่าไม่ใช่ก้าวกระโดด
ค่ะ
นะ ถ้าก้าวกระโดด สองร้อย ล้าน จะทำยังไงให้โตเป็น สองพัน ล้านเขาเรียกว่า สิบ เท่า ถ้าคุณ ห้าพัน ล้านคุณคิดเลยนะ คุณจะโตเป็น ห้าหมื่น ล้าน คุณจะโตยังไง คือแบบทุกคนบอกเฮ้ยนะ อย่างนั้นเลยเหรอเนี่ยนะแน่นอนถ้าคุณคิดอย่างนั้นทำคุณทำธุรกิจ ยี่สิบ ล้านต่อปี คุณต้องคิดคุณจะโตเป็น สองร้อย ล้าน คุณจะทำยังไงคำตอบง่ายๆนะครับทำเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะทำเหมือนเดิมนะฮะแปะนิด ปะหน่อยนะครับทำแพ็กเกจใหม่ทำอะไรโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆอันนี้เขาเรียกว่า small change small change คือคุณเปลี่ยนนิดเดียว แต่พูดตรงๆครับการเปลี่ยนนิดเดียววันนี้ไม่ทันเพราะเพราะวันนี้โลก ไม่ได้เปลี่ยนนิดเดียว
ค่ะ
เห็นด้วยไหมโลกไม่ได้เหมือนเดิมนะ
ไว
สมัยเราเรียนมัธยม สมัยเราเรียนมหาลัย วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนเดิมอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนนิดเดียวคุณไม่ทัน
มันเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเป็น Mega Trend
โอ้โห มันเปลี่ยนเยอะมากนะครับนะทั้งและการเปลี่ยนของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนอย่างฉับพลันเนี่ยมันทำให้พฤติกรรมผู้บริโภค ลูกค้าเรา เปลี่ยนโดยสิ้นเชิง บางคนเลิกไปเลยนะครับในการที่จะใช้สินค้า
ค่ะ
อะไรที่เราใช้อยู่ดังนั้น เท็น เอ็กซ์ กลับมานะครับ จึงเป็นหลักสูตรที่เราได้เชิญนะครับนะผู้บริหารระดับสูงขององค์กรชั้นนำมาแชร์นะครับว่าการทำ transformation นะ transformation คือการเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดเนี่ยทำอย่างไร แล้วก็ เท็น เอ็กซ์ ก็เลยเป็นหลักสูตรนะรุ่นที่สองนะครับที่รวมเอาคนที่มีบทบาทหน้าที่ในการนำองค์กรเปลี่ยนองค์กร ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า change leader
ค่ะ
นะใครเป็นผู้นำที่จะต้องลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงมาเรียนร่วมกันครับ
อืมค่ะ
นะก็จัดร่วมกับทางหอการค้าไทย สภาหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แล้วก็บริษัท Deone Academy นะครับก็เป็น สี่ สถาบันที่มีความเชื่อเดียวกันว่าวันนี้นะ transformation ไม่ใช่ทางเลือก
ค่ะ เพราะฉะนั้น
แต่เป็นทางรอดนะครับสู่ความสำเร็จต้องเป็นทางรอด
เป็นทาง ไม่ใช่ทางเลือก
ไม่ใช่ทางเลือกคุณเลือกไม่ได้ครับ วันนี้เอ๊ะฉันจะ
ค่ะ
transform ดีไหมเอาไม่ใช่ละมันเป็นอ่ะเป็นเป็น a must แล้ว นะครับ
A must ค่ะ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้าร่วมหลักสูตรนี้เขาจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้าง
อ่าโอเค ได้แน่นอนนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ผมคิดว่าได้ inspiration ได้มองได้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  inspiration นะครับว่าเฮ้ยใช่ ฉันมาถูกทางแล้วว่าฉันต้องทำ transformation
ค่ะ
อันที่สองนะครับ นอกจากได้ inspiration แล้วนะครับ ก็ได้ experience ของคนอื่น ว่าวิธีการทำ transformation เนี่ยทำอย่างไรนี่สำคัญนะฮะ เพราะว่าเราไปนอนคิดเองเออเอง เราอาจจะ ไม่ทันเท่ากับการเรียนรู้จากผู้อื่น
ค่ะ
และการเรียนรู้จากผู้อื่นก็มีทั้งความสำเร็จและไม่สำเร็จคนอื่น ดังนั้น การได้มาอยู่ใน community นี้ได้เจอคนที่กำลังทำ transform คุ้มมากนะครับ หลักสูตรเราทำห้าเดือน นะครับ แล้วก็หลักสูตรเราชัดเจนนะครับ คือเน้นเรื่อง content เรื่องการทำ transformation แล้วบอกนิดนึงนะครับ เวลาคนบอกทำ transformation ทุกคนบอก อ๋อ นี่คุณจัดหลักสูตร digital transformation อีกแล้วเหรอ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ไม่ใช่ครับ คุณเข้าใจผิด เวลาคุณทำ transformation คุณต้องทำสี่อย่าง
ค่ะ
อย่างที่หนึ่งคุณต้องทำ business transformation คุณต้องดูธุรกิจคุณ อันที่สองนะครับ คุณจะต้องทำ digital transformation เพราะการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานการทำธุรกิจ จะเปลี่ยนแค่ธุรกิจไม่ได้ คุณต้องเอาดิจิทัลมาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ถูกไหมคุณยังใช้ paper อยู่เหรอ คุณไม่ใช้คอมพิวเตอร์เหรอ ไม่ใช่แล้ว คุณรู้จัก Data เหรอ ไม่ใช่ อันที่สามนะครับ เมื่อเปลี่ยนทั้ง Business กับดิจิทัลแล้วคุณต้องเปลี่ยน culture คุณเห็นด้วยไหมคุณแอนว่า culture หรือวัฒนธรรมการทำงาน
ค่ะ
จะต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยน
ค่ะ
นะแล้วก็อันที่สี่นะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากเช่นกันคือทำ people transformation คือคุณต้องให้คนในองค์กร ไปกับคุณ พูดเหมือนง่าย แต่ทำไม่ง่ายแต่ยากที่สุดนะครับทำไมให้คนเพราะว่าอะไรคนบอกเอ๊ะเฮียครับทำไมต้องเปลี่ยนด้วยครับ
แต่ยากที่สุด
ผมก็ทำอย่างนี้มา สิบยี่สิบ ปี เราก็ไปได้ดีเนี่ยครับ ไม่เห็นอยากเปลี่ยนเลยแล้วไม่กี่ปีผมก็จะเกษียณแล้ว โอ้โห คุณต้องเจอกับความท้าทายดังนั้น หลักสูตรนี้จะเห็นภาพรวมของ total transformation นะมันก็เรียกว่าครบเครื่อง
ค่ะ
เรื่องนี้
ฟังแล้วน่าเข้าร่วมมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมหลักสูตรนี้ต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์
<laughs> ครับ อืม โอเค ก็จริงๆถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เราก็มีทั้งเว็บไซต์ นะเรามีทั้งเบอร์โทรศัพท์หรือเราก็มีไลน์ search เข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่าทาง search Google ก็ได้เนาะทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ TEDx นะของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ก็จะเจอข้อมูลแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หลักสูตรเราก็จริงๆเรียนเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนตุลาคม
เป้าหมายของคนที่จะเข้าไปศึกษาหลักสูตรนี้เนี่ยเราโฟกัสไปที่กลุ่มไหนเป็นหลัก
ครับ อ่าโอเค จริงๆกลุ่มเป้าหมายที่มาเรียนเราก็ได้ออกแบบไว้นะ ว่าเราอยากจะให้มีนะเขาเรียกว่าความหลากหลายอยู่ สาม กลุ่มครับ กลุ่มที่ หนึ่ง คือกลุ่มผู้บริหารจากภาครัฐ
ค่ะ
นะครับ ก็กลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มที่ สอง คือเจ้าของธุรกิจ Business Owner นะก็มาเรียนกันนะฮะมีความเป็น Entrepreneur และกลุ่มที่ สาม ก็กลุ่ม Professional
ค่ะ
จากองค์กรชั้นนำใหญ่ๆนะครับ ก็มาเรียนก็เป็นระดับ N ลบสองนะระดับรองกรรมการผู้จัดการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการพอสามกลุ่มนี้ซึ่งมีวิธีคิดชีวิตไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นราชการเจ้าของกิจการ แล้วก็คนคนที่เป็น professional มาเจอกันมารวมกันก็เกิดการ exchange นะฮะเกิดการแลกเปลี่ยนมุมมอง ไอเดียต่างๆ ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน นะซึ่ง รุ่นที่หนึ่งประสบความสำเร็จมากนะครับ เพราะภาคเอกชนก็ประทับใจนะครับว่าโอ้ภาครัฐ ที่น่ารักที่ทำงาน speed เพื่อประชาชนมี มีจริงครับ คนดียังมีอยู่จริงฮะที่ทำงานอยู่อันนี้ผมบอกเลยฮะปังปังมาก อันที่สองก็คนที่เป็นภาคเอกชนนะฮะที่เป็นเจ้าของกิจการก็เห็นความเป็นมืออาชีพ
ค่ะ
ของ professional ว่าจะคิดจะตัดสินใจอะไรต้องมีที่ไปที่มานะไม่ใช่เฮียสั่งลุยเจ๊สั่งมานะครับ อันนี้อาจจะไม่รอดเท่าไหร่
ค่ะ
คือคืออย่าใช้ความรู้สึกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้เรียนรู้กันในขณะที่คนที่เป็น professional ก็ได้เรียนรู้จากเถ้าแก่เหมือนกันนะครับ คิดอย่างเถ้าแก่คิดอย่างนี้ นะคิดยังไงมีการตัดสินใจอย่างไรก็เป็นสิ่งที่ เชิญชวนนะครับ เพราะว่า ความรู้บางทีก็ไม่ได้หาได้แต่ในโลกอินเทอร์เน็ต แต่ความรู้ที่อยู่ในตัวคนประสบการณ์ที่อยู่ในตัวคนมานาน เรามานั่งฟัง เราเปิดใจเปิดหู
ค่ะ
นะฮะเราได้ความรู้แล้วก็ไม่เสียดายเวลาที่มาเรียนนะครับ เพราะจริงๆสิ่งสำคัญไม่ใช่เงินทองที่เรามองหาแต่สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดคือเวลา
ค่ะ
ที่มันก็ผ่านไปแล้วเราก็รอความสำเร็จ แต่คุณไม่วิ่งมาหาครับว่าความสำเร็จที่คนอื่นมีอยู่คืออะไร มันก็มาไม่มาถึงคุณสักทีนะครับ
ค่ะ ปกติแล้วเวลาคุยเนี่ยถ้าเกิดคุยกับคนกลุ่มเดิมๆ ก็จะได้ความรู้ในกรอบเดิมๆ
อืม ใช
แต่ถ้าเกิดว่าคุยในกลุ่มคนที่หลากหลาย
่
เราจะได้มุมมองใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญได้
ครับ ใช่
connection ด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็
นะคะ
สำคัญที่สุดอนุญาตให้ตัวเอง
ได้เรียนรู้
อนุญาตให้ตัวเองได้มาเรียนรู้อนุญาตตัวเอง นะได้มามีเพื่อนใหม่ๆ
ค่ะ
คนที่ประสบความสำเร็จรอคนอยู่นะครับไม่มีใครที่บล็อกคุณไว้มีแต่ตัวเราเองนี่แหละ นะวิธีคิดของตัวเราเองที่บอกโอ้ยังหรอกฉันยุ่งฉันไม่มีเวลาเอาไว้ก่อน นะฮะก็ก็เชิญชวนแล้วกันนะครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ดรฝากอะไรสักนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการกันอยู่สำหรับเรื่องของการ up skill re skill หรือว่าคนที่ต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเอง สุดท้ายค่ะอาจารย์
อ่าโอเคครับขอบคุณครับก็สุดท้ายถ้าจะฝากนะครับผมผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คืออย่าทำเหมือนเดิม นะถ้าจะฝากเลยนะครับอ่า don't do the same thing อย่าทำเหมือนเดิมเพราะว่าโจทย์มันเปลี่ยนจริงๆอะไรก็ตามถ้าคุณบอกไม่รู้จะทำอะไรดีเพื่อให้ความก้าวหน้าของตัวเองเกิดขึ้นตอบง่ายๆครับอย่าทำเหมือนเดิมนะคุณรู้ใช่ไหมเหมือนเดิมของคุณคืออะไรเพราะว่าถ้าคุณทำเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็ไม่เหมือนมันก็เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จที่เรากำลังมองหา ก็จะยังมาไม่ถึงนะครับก็ฝากเอาไว้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้ความรู้แบบแน่นๆเลยนะคะจากดรชัยพัฒน์นะคะรวมไปถึงใครที่อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมก็ลองเข้าไปดูหลักสูตรนี้ได้นะคะ เท็น เอ็กซ์ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะเรื่องของการ upskill reskill การที่จะก้าวเข้าสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานการขึ้นมาเป็นผู้บริหารในยุคดิจิทัลที่ดี แล้วก็พาองค์กรนั้นไปสู่ความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องฝึกทักษะแล้วก็เรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ สาม plus News สำหรับวันนี้นะคะแอนและดรชัยพัฒน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ